สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
พลอยครับ
ครับผม
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งครับอ่าแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยขอพิเศษหน่อยหนึ่งครับ
อ่า อ่า อย่างไรครับ
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะนำกล้องครับ
อ
กล้องตัวหนึ่งที่เป็นกระแสร้อนแรง
ืม อ่า
มาพรีวิวกันในรายการครับ
เป็นที่พูดถึงกันเลย
ใช่แล้วกล้องที่ว่าเนี่ยเขายังเป็นกล้อง Action Camera
ครับผม อ่า ตัวเล็กๆครับผม
ใช่ครับที่มาพร้อมนิยามคือประสิทธิภาพเต็มที่แต่มาในราคาที่ย่อมเยาครับ
อ่า โอ้โห
สำหรับกล้องครับ
อ่า
กล้องที่ว่านั้นก็คือรุ่น
นี่เลยคุณเฟิร์สรุ่นนี้ครับ Xiaomi Yi ครับ
Xiaomi Yi ครับ พลอยครับต้องบอกว่ากล้องรุ่นนี้ครับ
ครับผม
เป็นกระแสที่พูดถึง Talk of the Town เนี่ย
อ่า
อยู่นานมากครับ
ครับผม
ทั้งดีไซน์
อ่า
ทั้งราคา และสเปคที่ถือว่าไม่น่าจะมาในราคานี้ครับ
อืม อ่า
แต่ก่อนเราจะไป unbox ครับผมขอบอกนิดนึงแล้วกัน
อ่า ครับผม
ว่า Xiaomi Yi เนี่ยเขามาพร้อมกล่องผลิตภัณฑ์ครับ
อ่า
สองรุ่น รุ่นแรกเนี่ยครับในกล่องครับเขาจะมาพร้อมกล้อง
ครับผม
Yi เนี่ยครับ
อ่า
อยู่ตัวเดียว
เพียวๆเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ในขณะที่อีกรุ่นหนึ่งครับเขาเรียกว่ารุ่น
อ่า
Travel
อืม
เขาจะมาพร้อมไม้ Travel ครับอ่า
อ่า
ก็คือแค่แตกต่างกันตรงที่มีไม้กับไม่มีไม้เนี่ยแหละครับงั้นเราเริ่ม unbox กันดีกว่าครับพลอยขอยกหน้าที่ให้พลอยละกันอ่า
ครับผม อ่า คือกล่องเขาเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์มาได้สวยงาม อ่า แต่จะมีเขียนว่าอี้เลยข้างหน้าอ่า
อ่า
เมื่อเปิดกล่องเข้ามานะครับคุณเฟิร์สฝั่งขวามือผมเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งไว้กล้อง
ครับผม อ่าฮะ อ่า
อ่า ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือเป็นไม้ที่คุณเฟิร์สบอกเมื่อสักครู่ว่า
อ่า
ไม้ travel
นั่นเองครับ
อ่า เมื่อปลดออกมาปุ๊บ อ่า ก็จะยาวเท่านี้เลย
ก็คือมีการปลดล็อก
อ่า
ห้าระดับด้วยกัน
จะมีการล็อกให้
ใช่ครับ
ครับผม ส่วนหัวก็คือเอาไว้ติดตั้งกับตัวกล้อง
ก็ อ่า
ครับผม เมื่อไม่ใช้ก็ล็อกเลย
ก็ยาว ยาวพอประมาณใช่ไหมครับ
อ่า ด้านในเนี่ยจะเจอคู่มือแต่เป็นภาษาจีนครับคุณเฟิร์ส
อ่า อ่าฮะ
อ่า
แต่ต้องต้องขอบอกนิดนึงละกันว่าคู่มือนี้เนี่ยเขามีเอกสิทธิ์เฉพาะอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่าครับผม
แต่เรายังไม่พูดถึงอ่าเรามาดูในส่วนต่อมากันอ่า
อ่า อ่าอีกหนึ่งอย่างที่แถมมาให้ก็คือสายไมโคร ยู เอส บี
อ่าต้องต้องบอกนิดนึงครับว่าเป็นสายแบบแบนๆ
ครับผม อ่า
เพื่อเป็นการป้องกันสายพันกันด้วย
แต่สั้นมากเลยคุณเฟิร์ส
นั่นน่ะสิครับ
ใช้งานนี่ค่อนข้างยากนะครับ
อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องคร่าวๆทีนี้ผมอยากรู้ถึงดีไซน์แล้วพลอย
อ่า ครับผม
ดีไซน์ของตัว Xiaomi Yi เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าคือขนาดเนี่ยก็ถือว่า เหมือนกล้อง Action Camera ทั่วๆไปนะครับคุณเฟิร์ส
อ่าฮะ
ด้านหน้าก็จะมีเลนส์กล้อง
อ่า
ปุ่มเปิดปิดเครื่อง
อ่า
ด้านบนก็จะมีปุ่มชัตเตอร์นะครับ
ครับผม
ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Wi-Fi
อ่า เอาไว้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน
อ่า ครับผม
อ่าฮะ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นพอร์ตเล็กๆก็คือเปิดมาปุ๊บจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ
อ่า อ่าฮะ
อ่า จะมี Micro ยู เอส บี
ครับผม
Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบ Micro เอส ดี card
อ่าฮะ
อ่า ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยถอดเปลี่ยนได้ด้วย
ก็อยู่อีกช่องหนึ่งด้วยอ่า
อ่า เปิดปุ๊บถอดเปลี่ยนได้เลย
ก็เป็นดีไซน์ที่เล็กกระทัดรัด
อ่า
ซึ่งเมื่อเมื่อจับใช้งานคอยว่าใช้งานได้ดีไหมครับ
ครับผม
ในมือขนาด
อืม
ข้างเดียวอย่างนี้
ใช้ได้ครับ แต่น้ำหนักนี่ถือว่าค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกัน
อ่า แต่ก็ไม่หนักมาก
อ่า
อยู่ตรงกลางพอดี
ครับผม
ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคกันดีกว่าพลอยพี่เขาบอกว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างจี๊ดจ๊าด
อ่า อืม
เริ่มจากอะไรดีครับพลอย
เซ็นเซอร์เลยคุณเฟิร์ส
เป็นยังไงบ้างครับ
มาพร้อมเซ็นเซอร์ Sony Exmor R ครับ
อ่าโหของ Sony ด้วย
อ่า ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล
สิบหก ล้าน อื้อหือ แล้วผมแถมให้นิดนึง
อ่า
เขามาพร้อมค่า f-stop
อ่า
หรือค่ารูรับแสงเนี่ย สองจุดแปด นะครับ
ครับผม พร้อมเลนส์วาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาด้วยคุณเฟิร์ส
โอ้โหกว้างกว้าง
อ่า
อ่า
รองรับการบันทึกวิดีโอเนี่ย ความละเอียดตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ พี ไปจนถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี
หรือก็คือ Full เอช ดีแล้วก็เป็น
อ่า
Full เอช ดี แบบ หกสิบ เฟรมด้วย
โอ้โห ลื่นปื๊ดเลยคุณเฟิร์ส
โอ้โห กำลังฮิตกันเลยนะครับ
อ่า
แล้วต่อมาก็คือเขาใช้ชิปประมวลผลภาพเนี่ย
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกับ gopro ด้วยนะครับ
โอ้เทียบ gopro เลย
ใช่ครับก็คือ Ambarella เอ
ครับผม
เจ็ด แอล เอส ครับ
โอ้โห ชื่อรุ่นนี้ยาวๆนะครับ
<laughs> ยาวแต่ว่าเขาบอกว่าชิปตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำงานได้ดีมาก
อ่า
บนกล้อง Action Cam
ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยคุณเฟิร์ส
ครับผม
ให้มาถึง หนึ่งพันสิบ มิลลิแอมป์
โอ้โห แล้วเกิดมาทำไมครับสิ
โอ้โห ให้ดูเท่ๆครับ
อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันครับเขารองรับการใช้งานร่วมกับ
สิบ สิบ ครับคุณเฟิร์ส อ่า
Micro เอส
อืม
ดี Card เนี่ย
อ่า
สูงสุด หกสิบสี่ กิกครับ
โอ้โห ถือว่าน้อยไปไหมคุณเฟิร์ส
ผมว่าคือเขาน่าจะเพิ่มให้อีกนิดนะครับ
อ่า
แต่ด้วยความที่ราคามาประมาณนี้
อ่า
ผมว่าก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ
กลัวค่าการ์ดจะเกินค่ากล้องคุณเฟิร์ส
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้เราเมื่อเราพูดถึงแล้ว
ครับผม
เรามาดูการเชื่อมต่อดีกว่า
อ่า อ่า อย่างไรครับ
เริ่มแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าคู่มือที่ในกล่องเนี่ยเขาค่อนข้าง
อ่า ครับผม
Exclusive นิดนึง
อย่าทิ้งเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเขามี
ครับผม
คิว อาร์ Code ครับสำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
อ่า
ที่จะใช้งานร่วมกับกล้อง
อ๋อ
Xiaomi yi
คือเราไม่ต้องไป search แต่เราใช้สแกนเอา
ใช่ครับแอปที่เขาใช้ก็คือ
ครับผม
yicamera
อ่า ตรงตัวเลย
ใช่ครับก็สามารถสแกน
ครับผม
คิว อาร์ Code แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าลืมหรือทำหายไปแล้ว
อืม อ่า ทำอย่างไรครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ถ้าเป็น Android ก็เข้าไปที่ Google Play Store
อ่า
แล้วก็พิมพ์คำว่า yicamera
อ๋อ search เลย
ใช่ส่วน iOS ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
เข้าไปที่
อ่า
App Store แล้วพิมพ์ yicamera
เจอเหมือนกัน
ใช่ก็ดาวน์โหลดและติดตั้งครับ
อ่า
เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็เริ่มการเชื่อมต่อได้เลย ก็คือเปิด
อืม
Wi-Fi ที่ตัวกล้องก่อน
อ่า
ที่ปุ่มด้านข้างที่พลอยบอกไปเมื่อกี้
ครับผม
เสร็จแล้วก็เข้าไปที่มือถือครับ
อื
แล้วก็ไปที่
ม
Wi-Fi เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเข้าแอปไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครับจะแสดงผลแบบ
อืม
Live View ให้
อ๋อ
พูดง่ายว่าเป็นเสมือนตาของกล้อง Xiaomi ให้
อื
อ่าแล้วก็พร้อมทั้งปรับแต่งการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอทั้งภาพนิ่ง
ม อ่า
แล้วก็ภาพวิดีโอ
อ่า
ได้ตามใจต้องการเลย
อ่าขอถามนิดนึงครับคุณเฟิร์ส
ครับผม
ใน Android กับใน iOS เนี่ย
อือฮึ
รูปแบบการใช้งานเหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนกัน
อ่าไม่มีแตกต่างเลย
แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย iOS เนี่ยยังการตั้งค่าบางส่วนยังยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่
อ่า อืม อ๋อต้องรอการอัปเดต
อ่า ใช่ครับแต่ว่าบน
ครับผม
Android เนี่ยจัดเต็มได้ครับอ่า
อ่า
ถ้าจะถ่ายรูปจาก photo หรือภาพนิ่งเนี่ยกดปุ่มชัตเตอร์ด้านบนครับ
อืม ครับผม อ่า
เมื่อกดไปแล้วเนี่ยไฟสถานะจะขึ้นสีแดงหนึ่งครั้ง
อ่า
แปลว่าถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วหนึ่งที
ครับผม
ทีนี้เมื่อระหว่างถ่ายรูปอยากจะสวิตช์เป็นวิดีโอ
อืม อ่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้
อ่า ใช่ครับก็กดปุ่ม
อ่า
power ด้านหน้าหนึ่งทีเหมือนกันครับ
อืม
จะได้ยินเสียงดังปิ๊ดอ่าเมื่อมีเสียงดังขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า
ไฟแสดงสถานะสองจุดครับ
ครับผม
สังเกต สอง จุดนะครับจุดแรกคือใกล้ๆปุ่มชัตเตอร์
อ่า อ่า
กับจุดที่สองเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง
อ
บริเวณฝาปิดพอร์ตต่างๆเมื่อไฟ
ืม อ่า
สอง จุดนี้ขึ้นสีแดง
ครับผม
ถือว่าเป็นการบันทึกภาพวิดีโอได้แล้วครับแล้วในส่วนต่อมาครับเมื่อกี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าไอ้ไม้
อ๋อ อ่า
travel เนี่ย
อ่า
มีไว้ทำไมฮะ
อ่าไว้สอยมะม่วงข้างบ้านครับคุณเฟิร์ส
มี โอ้โหผมว่าแล้วมะม่วงบ้านผมหมดเพราะพลอยนี่เอง
ขายเป็นพวงเลยครับ
ไม่ใช่สิครับพลอยเขามีไว้เนี่ยเพื่อเอาไว้ถ่ายเซลฟี่ครับ
อ่า อ๋อ
อ่า ก็คือเสียบตูด
อ่า
อ่าแล้วก็เอาไว้ยื่นมาถ่ายเซลฟี่
อืมหรือว่าถ่ายภาพในมุมมองที่กล้องธรรมดาถ่ายไม่ได้ครับผม
นอกจากไม้ travel เนี่ยมีความสามารถในการปรับระดับเพื่อถ่ายภาพเซลฟี่แล้วเนี่ย
อ่า ครับผม อ่า
ต้องบอกนิดนึงว่าเขาดีไซน์มาเพื่ออำนวยความสะดวกไม่น้อยเหมือนกันครับ
อย่างไรครับ
เริ่มจากเขามีที่เหน็บครับ
อ
ด้านข้างเนี่ยเขามีที่เหน็บทั้งเหน็บได้ทั้งเข็มขัด
ืม อ่า
กระเป๋า หรือว่าเสื้อตามมุมต่างๆเนี่ยได้ตามสะดวก
คือไม่ต้องกลัวหายเลย
ก็เป็นดีไซน์ที่เขาค่อนข้างจะละเมียดละไมจริงๆใช่ครับและนี่ก็เป็นคุณสมบัติของไม้
อ่า เรียกว่ารัดกุมให้เลย ครับผม
travel
อ่า
แต่ว่าทั้งหมดนี้ครับทั้งหมดนี้ผมอยากจะบอกว่าเขาไม่มีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
ครับผม อีกแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ครับแต่สำหรับใครที่สนใจเนี่ย
อ่า
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ครับ
ครับผม
มีร้านค้าบางแห่งเขาหิ้วเข้ามาวางจำหน่ายแล้ว
โอ้ผมเห็นมีหลายร้านเลย
ใช่ซึ่ง
ครับผม
ราคาก็ต้องบอกว่าไม่เกิน สี่พัน กว่าบาทแน่นอน
อ่า สนใจถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้น
ใช่ ก็ลองเจรจากันดูและที่สำคัญเลยเขามาพร้อมสีตัวกล้องเนี่ย
ครับผม อ่า
ณ ตอนนี้นะครับสองสี
อ่า คืออะไรบ้างครับ
สีแรกเนี่ยเป็นแบบ Dual Tone ครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นสีเขียวกับสีเหลือง
โหสีปี๊ดมาเลย
ใช่
ครับผม
และอย่างที่สองครับ คือสีขาวเพียว
สีนี้เลย
ใช่ อย่างที่เรานำมาพรีวิวกัน
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ครับพลอย
อืม
น่าเสียดายอย่างหนักเลยครับ เพราะว่าเวลาหมดหมดเวลาครับ
อย่างไรครับ โอ้โห
อ่าสำหรับตอนนี้เนี่ยผม
ครับผม
สองคนคงต้องไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ